สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นเขาไปดูเห็ดนะคะไปดูเห็ดว่าเออเห็ดแม่หมดมาหรือยังนะคะให้ชมบรรยากาศในป่าค่ะนี่เลคะนั่นข้างล่างนะคะเดินขึ้นมาก็าหอบเหมือนกันนะคะตอนนี้เริ่มขึ้นเขาอ่ะไปกันเลยค่ะกล้องสัน่นก็ว่ากันนะคะ ตอนนี้ทุรักทุเลมาเดินเลยค่ะเป็นป่าเปิรสามงามนะคะแต่ป่านี้ออจะต้นเล็กๆค่ะทานไม่ได้ะคะนี่มันเล็กเกินต้องไปอีกป่าค่ะที่สาวรอนเคยเออถ่ายให้ดูนะคะอุ่วๆเลยค่ะตรงนี้ร้อนมากหอบเลยค่ะ ตอนนี้สาวกุดอมาเดินป่าแค่เพียงลำพังนะคะคนเดียวค่ะวันนี้เพื่อนๆเ,เขาไปปาร์ตี้นะเขาไปปิกนิกกันชวนแล้วไม่ไปคือตั้งใจว่าจะมาดูเห็ดที่นี่นะคะสักพักก็สาวร้อยเก็บมาหนึ่งถุงนะคะเพลพื้นขาลายหมวกเทาค่ะ น่นนะคะจุดหมายเราไปกันค่ะขอบค่ะเสียงหอบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเหนื่อยมากยังไม่ได้เจอเห็ดอะไรเลยค่ะขึ้นมาข้างบนเขาอันนี้อยู่บนภูเขาเลยนะคะสักพักนึงเก็บ uh, เห็ดอยู่ด้านล่างภูเขา โอ้ oh, แปลกมากวันนี้ไม่มีคนเลยค่ะหรือว่าเขาไปทำงานยังไม่เล้เก็ไม่รู้เดี๋ยวนะคะสาวรอนเคยเดินไปทางไหนวะคหลงแล้วหลงแล้วตอนที่มาตอนหนู้นะคะป่ามันไม่มีต้นไม้เนาะแล้วมันก็จะจำไม่ได้จำทางไม่ค่อยได้โอเคค่ะเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าแล้วเราเค่อยเยวสายก็ได้ ป่านี้เอ,อขึ้นชื่อของป่าเห็ดเหออ็เอดอะไรวะไม้ตะเกะน,นะคะจะขึ้นตามตอแบบนี้ค่ะเยอะมากค่ะเยอะจนผ่านหูผ่านตาเราไปเลยค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปต้นไม้ไหนที่ตรงไหนที่มันจะมีแต่จริงๆมันมีทุกต้นเราเข้าใจว่าต้นนี้มีต้นนู้นมีแต่เราก็ผ่านต้นนู้นไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเห็ดมันก็ไมายทินก็คือเจอตาซาเขาละเน่าหมดเลยเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นที่วกว้างแบบนี้นะคะเหนื่อยมากอันนี้ก็ลงไปก็จะเป็นอีกหมู่มบ้านหนึ่งค่ะไปข้างล่างแล้วถ้าเราเดินตามถนนไปใช่ไหมคะด้านขวาก็เป็นป่านะคะแต่มันเป็นภูเขาลงไปอีกค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ อโอเคแต่เราไม่ไปนะคะกลับหลังหันมาทางนี้ค่ะเดินนี่ละเดี๋ยวเราจะไปดูเห็ดกัน,นะคะ่ะไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมเดินไปกับเสาดอนนะคะเดินไปเป็นเพื่อนกะะันค่ะสายตาก็สาสตส่องไปค่ะาเราจะเจออะไรเปล่าป่านี้ ขึ้นชื่อเห็ดเยอะมากปีที่แล้วนะคะเห็ดดำเยอะมากเยอะจริงๆค่ะคือไม่อยากพลาดเลยเงี้ยเห็ดเยอะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะเสารอนกอ็มารีแลกค่ะมรสรอากาศบริสุทธ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าแรงหน่อยนะคะก็จะไม่มีเห็ดที่ทานได้สักเท่าไหร่นะคะบข้างบนดูดูแล้วดูะคะ่ะเดี๋ยวพอหน้าหนาวก็แห้งหมดะคะ่ะและเห็ดก็จะเกิดเยอะ <laughs> อันนี้เป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะกินไม่ไดเห็ดบอลเห็ดฟุตบอลพอแก่มาหน่อยก็พุ่งเลยคะ่ะเป็นฝุ่นละออง วยไหมคะมาเดินป่าด้วยกันเด้อไม่รู้ที่เมืองไทยอากาศยังไงเนาะร้อนไหมเนาะแต่ฝรั่งเศสนี่ร้อนมากมากค่ะช่วงนี้ร้อนมาหลายวันแล้วค่ะเป็นอาทิตย์แล้ะนี่ค่ะต้นไม้ใหญ่ไหมคะเสาวดอนดูมันใหญ่มากนะคะแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นี่ค่ะเห็ดก็มักจะเกิดตามโคนเนี้นะคะโคนแบบนี้ คนไม้เป็นเห็ดพวกไม้ตะเกะนะคะที่เขาเอาไปทำยาเนาะแต่อร่อยนะคะถ้าขึ้นมาใหม่ๆอร่อยมากแแรงจริงๆค่ะอันนี้ยังเดินไม่ถึงเออจุดที่มีเห็ดแม่หมดนะคะก็จะไปดูเพื่อนบอกว่าฉันจะกลับประเทศไทยแล้วเธอเชิญไปดูหน่อยก็จะขึ้นมาดูค่ะ ตั้งใจไว้ค่ะว่าไปแล้วสาวดอกก็อยากกลับบ้านเนาะบัตรก็ยังต่อไม่ได้สักทีค่ะบัตรหมดอายุต่อยากมากปีที่แล้วเดินไปทางไหนก็เจอแต่เห็ดนะคะเห็ดแล้วก็เห็ดเ็ดเห็ด,เห,ดเห็ดค่ะปีนี้สาวดอนจะดูว่าเห็ด เชฟที่ป่าเนี้ยจะเยอะไหมนะคะบนภูเขาแต่ข้างล่างน่าจะเยอะเพราะมันเป็นป่าที่ชื้นมากแล้วก็น้ําก็อยู่ข้างล่างหมดเลยแต่ข้างบนนี่ยังไม่เคยเจอเยอะค่ะปีที่แล้วมาแค่หนึ่งวันแล้วก็เจอแค่10บดอกห <c oughs> ลังจากนั้นไม่มีเห็ดอีกเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะของชาวฝรั่งนะคะ ก็จะมานั่งเล่นเดินออกกำลังกายเสร็จเขาก็จะมานั่งเล่นตรงนี้ออกกำลังกายกันเออมีค่ะวันนี้ก็ได้เห็ดพอแกงค่ะวันนี้ก็จะได้เห็ดเออหมวกลายหมวกเท่าขาลายหอบละค่ะตอนนี้เริ่มหอบนี่ค่ะในเนี้ย มีต่เห็ด่งนั้น,นะคะนาเห็ดไม่มีผ้าสักที่เลยค่ะเห็ดเยอะมากแปลกมากวันนี้ไม่มีคนเดินเลยค่ะท่านผู้ชมมาเดินคนเดียวไม่มีใครเดินป่าเลยไม่เจอใครเลยสักคนปกติเดินให้พ่อรอนเลยโอ้โหเงิดไหล ยังไงพี่ๆป้าปาน้าๆอ่ะเพื่อนๆนะคะที่ชมคลิปสาวดอนอยู่ก็ฝากช่องสาวดอนด้วยนะคะมีอะไรที่มันกดได้กดให้สาวดอนเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้สาวดอนนะคะอันนี้คือขึ้นมาบนภูเขาแล้วค่ะมันเป็นพื้นที่ราบนะคะเมื่อกี้เดินขึ้นมาคดเคี้ยว เลี้ยวรถบนภูเขาเห <c oughs> น่จริงๆให้ชมบรรยากาศในปา่าที่สาดันดันมานะเงียบมากค่ะเมื่อกี้เจอกระลอกป่าคะเยอะมากข้างล่าง,งถ่ายให้ท่านผู้ชมดูไม่ทันนะคะเพราะว่าน้องเข้าไปเร็วมาก โอเคค่ะสาวุดรก็จะขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าสาวดอนจะเจอเห็ดแม่มดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึงค่ะว่ามันอยู่ช่วงไหนตรงไหนแบบไหนนะคะโอเคค่ะไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ